สวัสดีค่ะป้าเดือนตรวจแล้วแล้วป้าเดือนสิเมือบ้านมื้อนี้ ทางออกโรงพยาบาล โรงพยาบาล ป้าเดือนสิย่างไปหาแท็กซี่บัดนี้สิกลับบ้านแล้ว ตรวจแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้รั้วโรงบาลเนาะค่ะเนาะ เสาธงรั้วโรงบาล นี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ป้าเดือนก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ นกแล่น รถแล่นรวยรวยอยู่ สิเอิ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน มาหวัดดีค่ะกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ สิกลับบ้านแล้วเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนตรวจแล้วสิกลับบ้านแล้ว ให้เบิ่งบรรยากาศ